ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการตั้งเวลาของนาฬิกาตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Casio นะครับ รุ่น ซี พี ดับเบิลยู สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมจะมาทำทั้งหมด สาม ภาคนะครับ ภาคแรกคือการตั้งค่าเวลา ภาคที่สองคือการตั้งค่าละติจูด ภาคที่สามคือการตั้งค่าคอมพาสหรือการตั้งค่าเข็มทิศนะครับ ส่วนใครที่เวลาตรงแล้วก็ข้ามภาคนี้เลยได้ได้เลยนะครับ ไปดูภาคที่สองเลยส่วนส่วนใครส่วนใครที่เวลายังไม่ตรงก็สามารถมาตั้งค่าพร้อมกับผมเลยนะครับผม โอเคนะครับ การตั้งค่าของ Casio รุ่นนี้ง่ายๆเลยนะครับผม คือ หนึ่ง เราก็กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้ หนึ่งครั้ง พอขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับผม อ่าทีนี้เราสามเราสามารถตั้งค่าเวลาแล้วนะครับ การตั้งค่าเวเวลาคือเราเนี่ยกดปุ่มบนกับปุ่มล่างนะครับผม ปุ่มบนคือปุ่มที่เพิ่มนะครับ ปุ่มล่างคือปุ่มลบนะครับผม อ่าโอเคครับประประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้าถ้าเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงกลางนะครับ ให้ไปเลื่อนตั้งค่าที่ชั่วโมงอ่าอันนี้ลบ อันนี้เพิ่มนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงกลางนะครับ อ่าจะเลือกจะบวกหรือว่าจะลบนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงกลางอีกนะครับ อันนี้ไปตั้งค่าของปีนะครับอ่าเราสามารถไปเพิ่มไปลดตามจะจะตามใจเราเลยนะครับผมอ่ะพอเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงกลางนะครับอ่าอันนี้คือตั้งค่าของเดือนนะครับผม พอเสร็จปุ๊บก็กดปุ่มนี้นะครับผม ปุ่มตรงกลางเนี่ยอ่าอันนี้เราจะต้องไปตั้งค่าเองนะครับ คือผมจะบอกอยู่อย่างหนึ่งคือว่านาฬิกาตัวนี้มันไม่สามารถเปลี่ยนวันที่อาหรับเหมือนให้ให้มันตรงได้ เราจะต้องไปเปลี่ยนเองนะครับผม มันไม่สามารถตั้งค่าเป็นแบบ สามสิบ ยี่สิบเก้า วันได้ อันนี้เราจะต้องไปเปลี่ยนเองนะครับอ่าแบบนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็ไปตั้งค่าของเดือนอาหรับนะนะครับผม โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะอยู่หน้านี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นอันเพื่อเพื่อเป็นอันเสร็จในการตั้งเวลานะครับผมอ่ากดปุ่มนะครับปึ๊บรอสักครู่นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับผม การตั้งเวลานะครับ ส่วนการตั้งค่า latitude ผมจะสอนในคลิปที่สองนะครับ ติดตามชมกันกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ขอขอบคุณครับ